ล้างจานทาเมียก่อนเมียยากอยู่ เกิดว่าเลิกงานแล้วจะได้กินข้าว บ่มีเวลาล้างขึ้นมาก็ไปเฮ็ดงานเมียอยู่ผู้เดียว สิตนเมีย แต่เมียเคยสิตนผัวบ่พี่น้องเอ้ย
ล้างถ้วยล้างชามให้เพิ่นมันหก
ขาดห้อยซับบ่ เฮ้ยลงเนาะ
คือบอกว่า รีบรีบรีบกินแล้วรีบขึ้นไปเลย
สุกแล้วครับผม
เอามาเลยค่ะ
ไหนไหนไอ้เนี่ย กระบี่
คุณป้าเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้น้อ
พะโล้อีกแล้ววันนี้
กินพะโล้
คุณหนูเรียกร้อง คุณหนูอยากกินพะโล้วันนี้เลยทำพะโล้กิน
หาตัวกุ้งบ่พอหรอกแพงโพด บ่เฮ็ดหลายพี่น้องเฮ็ดจักครึ่งหนึ่ง โอ้
ม่วงจะเปียก ไม่กรอบใช่ปะ สุกน่าจะสีม่วงดูแล้ว มัน
สุกแล้วพี่น้องเดือดบอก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 แล้ว เดี๋ยวสิตักไปให้เมียซิมเบิ่งพี่น้องเอ้ย เอา
บทจะ
โอ้ยมันหก
ถ้าตักก็เต็มทัพพีเลยเอานิดนึง
มันหกไหมมันหยดเห็นไหม
อ้าว ไม่รับมุกเลย เธอกินก่อนดิบอก โอ้ ไม่มีมุกมีอะไรเลยจะหกหกอย่างเดียว เมียกูก็ได้ ไม่รับมุกรับมึกไม่เล่น รู้ว่ามันร้อนผัวกินก่อน ไม่เล่นด้วยเลยเนาะป้า พี่น้องซิมเบิ่งพี่น้องเบิ่งอายทวดทวด บ่เป่าอะไรเลยนี่ ปากโปลกปก
โอ้ยเป่าก่อนนะเดี๋ยวพองอย่างคราวนั้นเดี๋ยว
รอบที่แล้วโอ้โหกินข้าวไม่ได้2 อาทิตย์เลย
ถ้าพรุ่งนี้เช้าเอายาไปด้วยนะ
ถุงนั้นใช่ไหม
หวานนะออกเค็มๆนิดๆเอาพี่น้องครับผม มามามากินข้าวน้ำกัน ได้ที่แล้ว เอาขันแรกอย่าอ่อนอย่าอ่อน บ่หลาย นี่แกงส้มนี่ตักให้เบิ่งซื่อๆพี่น้องอันนี้แกงส้ม ส่วนตัวนี้ พะโล้หมู เนี่ยพะโล้หมูเฮา อันนี้ก็ ลวกข่า น้ำพริกกุ้งแห้งเอ้า บ่หลายจวด หอมตัวละ อ๋อปลา
อืม กินไม่เป็น
ไม่เป็นเหรอ
อืม
ลองดูเลย พริกลาด เมื่อวานก็แกงส้ม มื้อนี้ก็แกงส้ม เมื่อวานนี้แกงส้มปลาสำลี ใส่บักหุ่ง หรือว่าหมากมะละกอน่ะ มื้อนี้ก็แกงส้มใส่บักหุ่งคือเก่าพี่น้องแต่ผิดอย่างเดียว มีกุ้งมื้อนี้ เนี่ย มื้อนี้สูตรลับ ต้มพะโล้หมูใส่สมุนไพร เน้นซดน้ำบัดว่า
หลับสบาย
เธอไปตลาดให้ก่อนหน่อย
ประหลาดอะไร
ซื้อของไหว้ที่นัดโทรมาให้ไป
ไม่ทันแล้วปิดแล้ว2 ทุ่ม
ยังไม่ปิดเนี่ยฉันส่องดูเมื่อกี้ยังมีอยู่ รีบไปเลยตอนเนี้ย
อ้าว โอ้ เมียใจพี่น้อง จำนี่ละ
ก็เดินออกมาเอาเลยสิ
กำลังแซ่บพี่น้องเอ้ย
อ๋อเดี๋ยว